ตอนแรกตอนที่เริ่มพายออกไปเราก็มองไปก็คิดว่าโอ้คงชิวๆแหละคงไม่ไกลหรอกด้วยเรากะจากระยะทางจากสายตาเราไงพายไปสักพักหนึ่ง <laughs> เริ่มแล้วเหงื่อเหงื่อเริ่มมาแล้วเว้ยเออไกลเหมือนกันนะเนี่ยคิดในใจพี่ปั้นหลอกกูมาทำอะไรวะเนี่ยคิดในใจ
คือพี่อ่ะบอกพี่นันช้าๆหน่อยพี่นันพายแรงอ่ะหลังเปียกหมดแล้วเนี่ย
แบบนี้
น้ำมันตีขึ้นมา
แบบนี้เขาเรียกว่ามือไม่พาย
เอาแขนลาน้ำ
เออ
เอาเท้าลาน้ำไม่ได้เท้าเปียก
แต่ แต่ก็ต้องบอกว่าสวยงามนะมาใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่พี่นันก็แนะนำว่าอย่าไปใกล้มากเพราะว่ามีสิทธิ์ที่เรือจะคว่ำได้เพราะมันแรงจริงๆอย่าแบบอย่าเสี่ยงเลย
อืม
แล้วก็จะมีน้องๆที่มาเที่ยวอ่ะบางทีแผลงขึ้นไปแล้วโดดลงมา
อันตรายนะ
อันตรายมากนะ
แต่พี่นันเก่งนี่ใช่ป่ะขอสักทีเถอะจริง
มันล้อเล่นพี่นัน
พี่นันเอาหน่อยพี่
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย
โอ้พี่นันยังเอาเลยเอาจริงว่ะ
โอ๊ย
พี่นันเอาจริงว่ะ
โอ๊ยพี่นันโอ๊ย
พี่นันเอาจริง
คือตอนแรกอะไม่ได้อะไรหรอกก็รู้ว่าไอ้นิวอะมันก็พูดกึ่งเล่นกึ่งจริงเราก็กลัวไงกลัวแกจะซื่อเขาก็จะพายไปจริงๆตอนแรกเขาจะพายไปจริงๆอะก็บอกพี่นันไม่ได้ผมมีชุดเดียวป่วยอยู่ด้วยโอ้โหแต่ว่าแกก็เบียดเบียดหินไปก็เปียกไปครึ่งนึงยังชื้นอยู่เลยเนี่ย
ชอบนะชอบมากเลยแล้วก็อยากมีเวลามากกว่านี้ ผมว่ามันสามารถใช้เวลาแบบช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบเนี้ยพายเรือเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ ดูพระอาทิตย์ตกได้เลยนะมันมีทั้งความชิลแล้วมันก็มีจุดต่างๆอีกหลากหลายจุดเลยที่สามารถพายเรือไปชมได้น้ำตกเล็กๆน้อยๆหรือมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นเนี่ยที่เราสามารถพายได้ทั้งอ่างเก็บน้ำเลย มันสามารถไปได้เราว่าน่าจะแบบใช้เวลาได้พอสมควรเลยล่ะที่นี่
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า สดสดจากอเมริกา กับ สี่ ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Monomax Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป
เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ